สวัสดีครับสวัสดีวันศุกร์ที่ 10 เมษายน 2563 ท่ามกลางภาวะวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 นะครับ มาพี่โควิดมานี้ สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนทั่วไปเลยโดยเฉพาะกลุ่มล่างรากหญ้าได้รับผลกระทบเต็มๆเลยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลูกศิษย์ให้กับผู้ชมได้อดทนต่อสู้ดิ้นรนกันไปนะ วันนี้นะครับ ขอต้อนรับสมาชิกใหม่เพิ่มเติมอีก2ท่าน ก็ยินดีเข้าสู่บ้าน วิชาความรู้เรื่องการตัดซอยผม ขอให้ท่านมีความอดทนในการดูบ่อยๆแล้วก็หมั่นฝึกฝนทำตามรับรองว่าเป็นนะครับเป็นแน่นอนเลยนะ เมื่อวานนี้นะเราจบทรงไปแล้วสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าเพิ่งตกใจ เดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้และผมจะมีการสอนเพิ่มเติมนะจะเน้นเลยนะเกี่ยวกับ จับกรรไกรอีกหนึ่งครั้ง ให้ดูสดๆเนี่ยอีกหนึ่งครั้งนะครับเอาละ ตอนนี้นะครับ เรามาทบทวน วิธีการสอนเมื่อวานนี้ตอนรอบบ่าย สักนิดหนึ่ง ก่อนที่จะมาเข้า สู่การสอนวิชาตัดทรงทวิกกี้ ยอดนิยมนะครับใช้ได้ทั้งบุรุษและสตรีนะทรงทวิกกี้ เรามาเท้าความหลังนิดนึงเนี่ย เราเห็นแล้วใช่ไหม ทรงผมผู้ใหญ่เซตได้หลายแบบด้วยนะแต่นี่เป็นเพียงตัวอย่างแรกที่ครูเซตให้ดูนะครับ เดี๋ยวครูจะเก็บหัวนี้ไว้เดี๋ยวจะเชิญวิทยากรพิเศษมานักเรียนอดใจนะ เดี๋ยวจะมีการสอนการเซตหัวนี้สมัยนิยมทุยหรือว่าทรงผู้สูงอายุเนี่ยให้ชมอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่ะเรามาชมกันครูจะหมุนให้ดู ช้าๆหน่อยนะเพราะครู ต้องเก็บมุมบนด้วยตอนนี้ก็เลยต้องพิถีพิถันหน่อย มีประโยชน์ทั้งนั้นนะบอกได้เลยนะไม่ใช่ประโยชน์เฉพาะครูนะนักเรียนด้วยนะ เนี่ยความคมชัดเป็นยังไงบ้างช่วย แสดงความคิดเห็นให้ครูหน่อยทรงนี้เรียกว่าทรงสมัยนิยมทุยผู้ใหญ่นะครับบางคนก็จะเรียกไปตามที่เขาตั้งขึ้นมาหรือตามที่เขาเข้าใจเรียกได้หลายแบบนะครับพูดง่ายๆเป็นผมทุยสั้นผู้ใหญ่ภาษาไทยเราง่ายๆ แล้วก็หวีเซตจัดแต่งทรงได้หลายทรงหลายแบบทีเดียวนะ นักเรียนต้องดูเอานะเนี่ย ข้างหลังก็จะทุยเห็นไหมครับนะ เราคงจะเจอบ่อยอะรุ่นป้ารุ่นแม่รุ่นยายเขาทำกันแล้วก็มีสั้นกว่านี้อีกนะครับ นี่แหละทรงต่อไปนั่นแหละที่จะสอนอ่ะก็จะเป็นผมผู้ใหญ่ด้วยเป็นแบบผมวัยรุ่นด้วยเป็นแบบผมผู้ชายที่ไม่ชอบตัดแบตเตอเลี่ยนด้วยนะครับ ก็เราจะมาชมกันในลำดับต่อไปแล้วนะ ก็ขอพูดซ้ำอีกครั้งนะยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่อีก2ท่านนะครับ ก็ขอให้ใจเย็นๆอย่าเพิ่งใจร้อนนะใจเย็นๆนะครับใจเย็นเดี๋ยวผมเนี่ยจะ บอกวิธีการฝึกหัดให้นะครับไม่มีหมกเม็ดนะครับสบายใจได้นะแล้วก็ ช่วงวิกฤตโควิดเนี่ย ผมก็เลยคิดค่าครูเป็นพิเศษมากๆเลยนะ ให้สังเกตเวลาที่ครูใช้ หวีซอยเนี่ยมาแบ่งผม อยากให้นักเรียนฝึก จับหวีกับหวี ให้เกิดความชำนาญมันจะเป็นเสน่ห์นะ เช่น สังเกตนิ้วครูนะเนี่ย โอ้ลืมไปจริงๆแล้วครูต้องจับกรรไกรด้วยจึงจะดูดี นะครับครูลืมไปนะต้องจับกรรไกรด้วยนะ ครูจะหมุนให้ดูใหม่ นะครับ ทั้งหมดแบ่งกี่ส่วนนะ หันให้ดูช้าๆ ตากล้องดูอย่าให้หลุดเฟรมนะลูก ตอนนี้ข้างหลังเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสวยกว่าทรงสวยไปคนละแบบนะ จะไม่เหมือนกับทรงที่แล้วทีเดียวนะ เลื่อนมาทีละล็อกสังเกตนิ้วมือเวลาเราแบ่งผม นะฮะมันก็ได้เป็นล็อกนะจะบอกให้ถ้าครูเอากิ๊บมาแยกออกไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าครูแบ่งผมได้เป็นล็อกเลยนะ เวลาดิฟหรือแซกเนี่ยให้เป็นหน้ากระดานนะนักเรียน นะเสร็จแล้ว เลื่อนมาอีกทีละล็อกเห็นสังเกตนิ้วครูนะ มันก็จะได้เป็นล็อก นะครับได้เป็นล็อก หวีปลายผมให้เรียบอ่ะมาดูท่าการจับกรรไกรท่าที่สอง บางคนอาจจะไม่ถนัดท่าที่ครูจับไปแล้วเมื่อกี้นี้มาเป็นท่านี้แทนนุ อยากให้ลูกศิษย์ทำให้ได้เยอะๆนะลูกนะ ใช้หวีซอยหวีลงมาเลยนะนักเรียน จากขวามาซ้ายซ้ายมาขวาหวีมาเลยครับ เราก็จะเจอผมส่วนเกินแล้วเห็นไหมครับเนี่ย เราก็ตัดออกไป กรรไกรตรงมันจะสู้กรรไกรโค้งขึ้นไม่ได้ เห็นไหม บางเทคนิคกรรไกรโค้งขึ้นดีกว่ากรรไกรออกข้างดีกว่าบางเทคนิคนะ